สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ พบปะกับเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็พอดีนะครับ ช่องนะครับก็เกิดมีปัญหานิดหน่อยนะครับ พอดีลงคลิป วิดีโอต่างๆไม่ได้นะครับ ก็เพิ่งจะ มาลงได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสรุป บนและก็ล่างให้ สมาชิกได้ เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับท่านใดที่รอชุดสรุปนะครับ คำนำนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใครเพื่อนๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกท่านนะครับ มาเริ่มกันที่ชุดสรุปสองตัวล่างนะครับ ผมก็ได้นั่งทำเป็นสูตรนะครับให้ สมาชิก ได้รับชมกันนะครับ สถิติของสูตรนะครับก็เดินอยู่ที่ ห้างวดนะครับ ก็มาดูว่างวดที่หก ผลคำนวณจะได้ตัวไหนเด่นนะครับก็จะ ไปคิดคำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะ ไล่สถิติคร่าวๆนะครับให้ สมาชิกได้รับชมกันนะครับ มาดูงวดที่หนึ่งนะครับผลรางวัลนะครับออก ศูนย์เก้านะครับ หลักสิบมาที่ศูนย์ หลักหน่วยมาที่เก้า งวดถัดมานะครับออก ศูนย์หก หลักสิบมาที่ศูนย์หลักหน่วยมาที่หก งวดถัดมานะครับออกศูนย์สอง หลักสิบมาที่ศูนย์หลักหน่วยมาที่สองนะครับ งวดถัดมาออกเก้าสองนะครับหลักสิบมาที่เก้า หลักหน่วยมาที่สอง งวดถัดมานะครับออก หกหนึ่งนะครับหลักสิบมาที่หก หลักหน่วยนะครับมาที่หนึ่ง ก็มาดูผลคำนวณนะครับงวดล่าสุด ว่าจะได้ ตัวไหนเด่นนะครับ ศูนย์นะครับจะคำนวณด้วยกันทั้งหมด สองศูนย์นะครับ ก็จะมีสูตร หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ เส้นสีแดงนะครับก็จะเป็นสูตรหลักสิบ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ หลักร้อยบนบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วย สามตัวหน้าที่สองนะครับ บวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่สองบวกสองนะครับเป็นค่าคงที่ จากสูตร สี่บวกหกบวกสองบวกห้า บวกสองเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสิบเก้า ขออนุญาต ขยายนะครับ ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขเก้า นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง เก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ ได้สิบใช้แค่ หลักหน่วยนะครับคือเลขศูนย์นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง สูตรถัดมานะครับสูตรหลักหน่วยนะครับเส้นสีเขียว สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ หลักหน่วยบนนะครับบวกกับหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยนะครับสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกสามนะครับเป็นค่าคงที่ จากสูตรเจ็ดบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสามนะครับผลคำนวณเท่ากับสิบแปด ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขแปด นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง แปดบวกเพิ่มไปอีกสี่นะครับได้ สิบสองนะครับใช้แค่หลักหน่วยคือเลขสองนำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สอง หลักสิบนะครับจากผลคำนวณงวดล่าสุดก็จะเด่นเก้ากับ ศูนย์นะครับหลักหน่วยนะครับก็จะเด่น แปดกับ สองนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก เดือนเจ็ดนะครับปีหกห้า จากนั้นนะครับผมก็จะ มาจับชุด สี่ชุดเด่นนะครับให้ เพื่อนๆได้ นำไปพิจารณากันนะครับ ถ้านำมาจับชุดนะครับก็จะได้สี่ชุด ตรงนะครับดังนี้ จะมีชุด เก้า แปดนะครับ เก้า สอง ศูนย์ แปดนะครับศูนย์ สองนะครับก็จะได้ สี่ชุด ตรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับก็สามารถ นำไปพิจารณาเป็นพิเศษได้นะครับ มาดูสูตรเก่านะครับที่ เดินต่อนะครับจากงวดที่แล้ว ก็เป็นชุดสรุปนะครับของงวดที่แล้ว เก้าชุดตรงนะครับ ชุดนี้ก็ได้นำเสนอตั้งแต่ ต้นคลิปแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ก็เข้า ล่างตรงๆเลยนะครับหก หนึ่งเข้าที่หก หนึ่งนะครับชุดหกหนึ่ง มาดูงวดล่าสุดนะครับ หลักสิบนะครับก็จะเด่นห้าหกเจ็ดหลักหน่วยนะครับก็จะเด่นห้าหนึ่ง สองนะครับ ถ้านำมาจับชุดนะครับก็จะได้เก้าชุด ตรงดังนี้นะครับผมก็จะ มาคัดชุด เด่นนะครับให้ เพื่อนๆนะครับ ชุดเด่นนะครับ ก็จะมีชุด เจ็ดหนึ่งกับ เจ็ดสองนะครับที่ เด่นที่สุดนะครับ และก็สูตรใหม่นะครับสี่ชุด ตรงนะครับ ก็จะเด่นชุด เก้าสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนอกเหนือจากที่ ผมได้คัดเน้นให้นะครับ ก็สามารถนำไป พิจารณาเป็นพิเศษได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสรุปสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดสรุปสามตัวบนนะครับสิบสองชุดตรง ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ สถิตินะครับก็กำลังเดินอยู่ที่ ห้างวดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะ ทวนสถิติคร่าวๆจะไปคำนวณนะครับงวดล่าสุดให้ เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่งวดแรกนะครับ ผลรางวัลนะครับออก หก สี่ สอง นะครับ หลักร้อยมาที่หก หลักสิบมาที่สี่ หลักหน่วยมาที่สองนะครับ งวดถัดมาออก ศูนย์ หนึ่ง สอง หลักร้อยมาที่ศูนย์ หลักสิบมาที่หนึ่ง หลักหน่วยมาที่สองนะครับ งวดถัดมานะครับออก หนึ่ง เก้า หก หลักร้อยมาที่หนึ่ง หลักสิบมาที่เก้า หลักหน่วยมาที่หก งวดถัดมานะครับออก แปด ศูนย์ เจ็ด หลักร้อยมาที่แปด หลักสิบมาที่ศูนย์ หลักหน่วยมาที่เจ็ด งวดถัดมาออก สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ หลักร้อยมาที่สี่ หลักสิบมาที่หนึ่ง หลักหน่วยมาที่ เจ็ดนะครับ ก็มาดูงวดที่หกว่า ผลคำนวณนะครับจะ ได้ตัวไหนเด่นนะครับ มาดูสูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะ คำนวณด้วยกันทั้งหมดสามสูตรนะครับ ก็จะมีสูตรหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลัก หน่วยบนนะครับ มาดูเส้นสีแดงนะครับ จะเป็นสูตรหลักร้อย สูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับ หลักพันนะครับ บวกกับหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่สอง บวกสี่นะครับ เป็นค่าคงที่ จากสูตร หนึ่งบวกหกบวกสองบวกสี่บวกสี่เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขเจ็ด นำมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่หนึ่ง เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสองนะครับ ได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่สองนะครับ มาดูหลักสิบนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีดำนะครับ สูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับ หลักพันนะครับ บวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกสองนะครับ เป็นค่าคงที่ จากสูตรหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกศูนย์ บวกสองนะครับ เป็น ค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับหก ใช้แค่หกนะครับมาเป็นตัวเด่นตัวที่ หนึ่งนะครับ หกบวกเพิ่มไปอีกหกได้สิบสองใช้แค่ หลักหน่วยนะครับคือเลขสองนำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สองนะครับ มาดู หลักหน่วยนะครับเส้นสีเขียวสูตรที่ ใช้คิดคำนวณนะครับหลักหมื่นบวกกับหลักร้อยบนนะครับสองครั้งบวกหนึ่งเป็นค่าคงที่ จากสูตรแปดบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งนะครับเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับสิบเจ็ด ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ด นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสามนะครับได้สิบ ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขศูนย์นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สองนะครับศูนย์บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง ได้หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวที่สาม จากผลคำนวณนะครับ หลักร้อยก็จะเด่น เจ็ดกับ เก้านะครับหลักสิบนะครับเด่น หกกับ สองนะครับหลักหน่วยนะครับเด่น เจ็ดศูนย์ หนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหก เดือนเจ็ดปีหก ห้า ก็มาดูนะครับว่า ผลรางวัลกับผลคำนวณนะครับจะออกมาตรงกับ ที่คำนวณไว้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อน ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝาก กดติดตามครับแล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ มาอัปเดตนะครับถ้า สูตรเดินต่อนะครับแล้วก็สูตร ใหม่ๆนะครับที่ผมอยากจะ นำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ เป็นแนวทางกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาจับชุดนะครับให้ สมาชิกนะครับได้ รับชมกันนะครับ ก็จะมาจับสองตัวบนก่อนนะครับ สองตัวบนนะครับถ้านำมาจับชุดนะครับก็จะได้หกชุด ตรงดังนี้นะครับ ก็จะมีชุด หก เจ็ดนะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่งนะครับ ชุดถัดมานะครับจะเป็นชุดสอง เจ็ดนะครับ สองศูนย์ สอง หนึ่งนะครับ ก็จะได้หกชุด ตรงนะครับดังนี้ จากนั้นนะครับนำหกชุดนี้นะครับมาจับกับหลักร้อยนะครับ สองตัวนะครับเจ็ดกับเก้า ก็จะได้ทั้งหมดสิบสองชุด ตรงนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุด เจ็ด หก เจ็ดนะครับ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดนะครับ เจ็ด สองศูนย์ เจ็ดสอง หนึ่งนะครับ ชุดถัดมานะครับหลักร้อยที่เป็นเก้า เก้าหก เจ็ด เก้าหก ศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดนะครับ เก้าสองศูนย์ เก้าสอง หนึ่งนะครับถ้านำมาจับชุดก็จะได้สิบ สองชุดตรงดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะ คัด ชุดเน้นให้ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนอกเหนือจากที่ ผมคัดให้นะครับ ก็สามารถ นำไปพิจารณาได้นะครับ ชุดแรกนะครับสองตัวบนนะครับก็จะเป็นชุด หก ศูนย์นะครับ หกหนึ่ง หก เจ็ดนะครับ สามตัวบนนะครับ ก็จะเป็นชุด เจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดหกหนึ่ง เก้าหก หนึ่งนะครับ และก็ชุด เก้า หก เจ็ด นะครับ ก็จะ มีสี่ชุด เน้นนะครับให้ สมาชิกได้นำไป พิจารณานะครับ แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ ลืมนำเสนอนะครับ ใครยังจำสูตรนี้ได้บ้างครับ ก็เป็นสูตร เด่นบนเดินดีนะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับก็เดินมาค่อนข้าง ยาวแล้วก็ ค่อนข้างดีนะครับ สถิติตอนนี้นะครับก็เดินอยู่ที่ สามสิบหก งวดนะครับ ผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมานะครับออก สี่หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็มาที่เจ็ด หลักหน่วยบนนะครับ ก็เข้ามาสามงวด ติดแล้วนะครับยังไม่ผิดสูตรนี้ มาดูงวดที่สามสิบ เจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ สี่สิบสองใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขสอง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง สองบวกเพิ่มไปอีกสามนะครับได้ห้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สอง ห้าบวกเพิ่มไปสองได้เจ็ดเป็นตัวเด่นตัวที่ สามนะครับผลรางวัลนะครับออก สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาที่เจ็ด หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสูตรนี้หลักแสนนะครับบวกกันสามครั้ง บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยนะครับสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าที่สองบวกหลักสิบสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยนะครับสามตัวท้ายที่สอง บวกสองนะครับเป็นค่าคงที่ จากสูตร เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกหกบวกเจ็ดบวกสองนะครับ บวกศูนย์บวกสองบวกสองเป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับสี่สิบหก ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขหก นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่ง หกบวกเพิ่มไปสามนะครับได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับเก้าบวกเพิ่มไปสองได้สิบเอ็ดใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่ง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สาม จากผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดก็จะเด่น หก เก้า หนึ่งนะครับ ก็เป็นงวดที่สามสิบเจ็ดยัง ไม่ผิดนะครับ เด่น บนนะครับ หก เก้า หนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับก็ได้ มาทำชุดสรุปนะครับให้ สมาชิก ที่ขอกันเข้ามาเยอะ มากเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับงวดนี้ก็ไม่ค่อยได้ นำสูตร ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกขอกันเข้ามานะครับก็ไม่ได้ นำเสนอนะครับเพราะว่า ช่องนะครับเกิดมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่สามารถ นำเสนอนะครับหรือว่า ลงคลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับโชค ดีกันนะครับใน วันที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับใน งวด ถัดไปนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดสรุปนะครับ สองตาราง นี่ก็จะเป็นสูตร ใหม่นะครับชุดนี้ก็จะเป็นสูตรเก่า เพื่อนชอบตัวไหนนะครับก็สามารถ นำไปพิจารณาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับโชคดีกันทุกท่านใน วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ